ด่วนขอพระราชทานอภัยโทษแล้ว วิษณุได้รับหนังสือถึงทักษิณ ชินวัตร หลังป่วยเข้าโรงพยาบาล เผยขั้นตอนต่อไปของการอยู่ต่อในไทย จากกรณีนายทักษิณ ชินวัตร เดินทางกลับประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกหก ล่าสุด นายวิษณุ เครืองาม รองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าได้รับหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษจากทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกเรียบร้อยแล้ว ขอตรวจเอกสารก่อน ยังไม่บอกนำส่งทันรัฐบาลชุดนี้หรือไม่ ขอยืนยันว่านายทักษิณยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม นายทักษิณ ชินวัตร ถูกหามส่งโรงพยาบาลกลางดึก เนื่องจากมีอาการกำเริบ เหนื่อยหอบ หายใจไม่อิ่ม ทางเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ โดยนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจเป็นการด่วน ล่าสุด อุ๊งอิ๊งแพทองธาร ได้เดินทางมาเยี่ยมอาการป่วยของนายทักษิณ ชินวัตร ผู้เป็นบิดาและอดีตนายก พร้อมด้วยนางสาวพินทองทาชินวัตร และนายพานทองแท้ชินวัตร ที่ทางกรมราชทัณฑ์อนุญาตให้ญาติและบุคคลใกล้ชิดจำนวน สิบ คน ณ ชั้น สิบสี่ อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ เป็นเวลา สี่สิบ นาที โดยนอกจากนี้ยังมีทีมทนายความเข้าเยี่ยมนายทักษิณด้วย ในเวลาต่อมา อุ๊งอิ๊งได้ให้สัมภาษณ์อัปเดตอาการของนายทักษิณ ในเบื้องต้น คุณพ่อมีอาการเครียด อ่อนเพลีย เนื่องจากอายุมากแล้ว เจ็ดสิบสี่ ปี เราก็เป็นห่วงพ่อเรื่องโรคหัวใจ ทีมหมอเก่งมาก มอนิเตอร์ทุกอย่าง ที่เคยรักษา สิบ ปี ส่วนเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษ ให้เป็นดุลยพินิจของคุณพ่อ ให้คุณพ่อดำเนินการเองเลยแต่ทางเรายินดีจะไม่ย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนอย่างแน่นอน เพราะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจก็เก่งหลายคน